สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศ Live สดในตอนนี้กับการเปิดตัวนะครับบริษัท CM Solar ในเครือของบริษัท CM Group ในวันนี้ ซึ่งถือได้ว่าบรรยากาศในตอนนี้ผมนะฮะพาทุกท่านครับมาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์และ Product ของบริษัท ซึ่งมีการออกบูธจัดแสดงนะบริเวณด้านหน้าห้องประชุมสัมมนา หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเราพูดคุยกับทางด้านของท่านวิทยากรนะครับบรรยากาศภาคเช้าก็ชมกันไปแล้ว แต่คราวนี้เราจะมาดูว่าที่บูธของเราเนี่ยมีอะไรมานำเสนอมาจัดแสดงแล้ว หรือว่ามีจัดจำหน่ายในราคาพิเศษกันบ้างนะครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะจากบริษัท Honesty Solution นะคะ เรามา support ทาง CM เรื่องเกี่ยวกับ Solar Mounting ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้เลยค่ะ คือตอนนี้เรามี display นะคะว่า Solar Mounting เนี่ยติดตั้งได้ที่หลังคาประเภทไหนบ้างอะค่ะตอนนี้เรานำมาทั้งหมด
อืมครับ
4 หลังคา
ครับ
นะคะ ก็คือหลังคาที่เป็น Metal Sheet ค่ะ แบบ
อ๋อครับ
เจาะได้แล้วก็ clip lock นะคะ เห็นว่าตรงนี้จะเป็นรูป clip lock สำหรับล็อกหลังคา
ครับ
นะคะ อีก 2 รูปแบบก็คือหลังคาที่เป็น CPAC ค่ะหลังคาบ้านปกตินะคะ
อืมครับ
แล้วก็หลังคาที่เป็นลอนคู่ลานจอดรถต่างๆ นานา หรือว่าโกดัง
อืม
เพราะฉะนั้นหลังคาแต่ละประเภทอะค่ะทางเราสามารถ support ให้ทางลูกค้าในการติดตั้งได้
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือหลังคาบ้านหลายๆท่านก็คือจะติดตั้งหลังคาแบบไหนก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา
ถูกต้องค่ะ
ครับผมเพราะว่าเรามีอุปกรณ์พร้อม
ใช่ค่ะ
ครับผมในส่วนของการติดตั้งหรือว่าจะเป็นการนำอุปกรณ์ต่างๆมาจัดแสดงในวันนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ลูกค้าให้ เสียงตอบรับดีนะคะ ก็คือเข้ามาถามเรื่อยๆว่าเอ้ติดตั้งแบบไหนแล้วอุปกรณ์เราเป็นมาตรฐานแบบไหนค่ะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้าง concern เรื่อง 1 น้ำรั่ว 2 เรื่องสนิมค่ะ แล้วก็ได้อธิบายให้ลูกค้าฟังว่าโอเค ติดตั้งโซล่าปุ๊บมันมียางที่รองไม่ให้น้ำรั่ว แล้วก็เรื่องสนิมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเกรดดี
ครับ
ค่ะ ลูกค้าก็เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และที่สำคัญก็มีโอกาสนะฮะจับมือทางด้านของ CM Solar ด้วยในตอนนี้
ใช่ ถูกต้องค่ะ คือเราจับมือกับ partner ที่เป็น CM Solar ค่ะ เพราะว่าทาง CM เนี่ยค่อนข้างรวบรวม partner ที่คุณภาพหลาย ๆ เจ้ามารวมกันค่ะ เพราะฉะนั้นการดำเนินการหรือการเป็น partnership อะค่ะ ก็จะค่อนข้างแน่นแฟ้นแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเลยค่ะแต่ละเจ้า
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะทำให้หลายท่านมั่นใจนะครับผมในส่วนของระบบติดตั้งเพราะว่าปกติแล้วหลังคาบ้านบางคนก็หวั่นว่าจะจะรั่วจะมีปัญหาหลังคาจะแตกไหมวันนี้มีการจัดแสดงชัดเจนนะครับภายในงานครับผมต้องขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ